สวัสดีครับผมผมแบงค์นะครับจากเพจ SIAONLINE นะครับวันนี้แบงค์จะมาคุยในเรื่องของการยิงโฆษณาโอเคเนาะการยิงโฆษณาแบบส่วนร่วมแบบข้อความแล้วก็แบบการรับชมวิดีโอนะครับเอาแค่พื้นฐานสามอันนี้ก่อนแล้วก็ถ้าใครสนใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวแบงค์สลับกล้องก่อนเนาะเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาครับใครที่ยิงโฆษณาอยู่แบงค์แนะนำให้ยิงในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับโน้ตบุ๊กหรือจะเป็น พี ซี เพราะว่าถ้ายิงในมือถือถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับแต่ถ้าใครบอกว่ายิงในมือถือไม่ได้ผลหรอกอันนี้ไม่จริงนะครับยิงได้หมดทั้งสองแบบทั้งมือถือก็ได้ทั้งโน้ตบุ๊กก็ได้แต่ถ้าคุณอยากทำธุรกิจออนไลน์จริงๆ การลงทุนในเรื่องของโน้ตบุ๊กในเรื่องของ พี ซี มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราจะทำให้ ad ตัวนั้นอ่ะมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ารายละเอียดอ่ะมันค่อนข้างที่จะมากกว่าในมือถือแน่นอนครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับเราไปที่ Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปที่ตัวจัดการโฆษณาหรือไปที่ตัวลงโฆษณานะครับก็จะเจอหน้านี้ ปึ้งพอไปเจอหน้านี้เสร็จปุ๊บให้คลิกด้านบนที่ขวาตัวจัดการโฆษณาปึ้งตรงนี้ลงมาใช่ไหมครับเดี๋ยวฟังก์ชันพวกนี้ถ้าใครสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันพวกนี้ที่แบงค์บอก พิมพ์เข้ามาได้ครับว่าอยากให้แบงค์อธิบายตรงไหนเพิ่มเติมแต่วันนี้แบงค์จะมาพูดในเรื่องของตัวจัดการโฆษณานะครับตัวจัดการโฆษณาปึ้งกดไปปุ๊บมันจะเจอหน้านี้ถ้าใครเคยยิงโฆษณาน่าจะเห็นหน้านี้บ่อยนะครับเราจะ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะแบงค์มันจะไม่เรียกว่า funnel มันจะไม่เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แบงค์อยากให้ ทุกคนเข้าใจง่ายๆแบงค์เรียกว่าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะครับโอเคเนาะแถวที่หนึ่งเกี่ยวกับการรับรู้แบรนด์การเข้าถึงอยากให้คนรับรู้ว่าเรามีตัวตนเรามีแบรนด์นี้นะให้อยู่ที่รับรู้ครับแต่แบงค์อ่ะไม่ค่อยให้ความสำคัญสองตัวนี้ครับแต่ก่อนอ่ะทำครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่ามันอาจจะไม่ต้องใช้ฟังก์ชันการรับรู้ก็ได้ ส่วนอันที่สามครับ conversion conversion ก็จะเป็นในเรื่องของการยิงเข้าเว็บไซต์เข้ามา Facebook ให้มันเชื่อมกันติด Pixel เดี๋ยวอันนี้แบงค์จะมีคลิปแยกนะครับขั้น Advanced ขึ้นนิดนึงแต่วันนี้ให้มาปูพื้นฐานให้ทุกคนก่อนทุกวันนี้ที่แบงค์ยิงวันละหลายๆหมื่นเนี่ยครับแบงค์ยิงอะไรบ้างเดี๋ยวมาอยู่ที่พิจารณาครับตรงกลางแบงค์ว่าทุกคนน่าจะรู้จักในเรื่องของส่วนร่วมกับข้อความกันเยอะ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวมาเริ่มจากการมีส่วนร่วมครับการมีส่วนร่วมคือการยิงให้คนเข้ามามี engagement engagement คือเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอเราเข้ามาเห็นโพสต์เราเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์ถ้าพอคนมาไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วแล้วโพสต์นั้นอ่ะได้แชร์เยอะได้คอมเมนต์เยอะแสดงว่า คอนเทนต์นั้นอ่ะมีสิทธิ์ขายได้หรือเป็นความสนใจของลูกค้าเอาตัวอย่างเช่นสมมุติคุณอยากได้สินค้าสินค้าหนึ่ง ad มาโดนคุณแต่ ad นั้นอ่ะมันไม่มีไลค์ไม่มีแชร์ไม่มีคอมเมนต์เลยคุณอาจจะสนใจก็จริงแต่คุณก็ต้องกลับเข้าไปดูในเพจเฟซของเขาว่าเออเขาเป็นยังไงแต่โดยส่วนมากนะถ้าไม่มีไลค์ไม่มีแชร์ไม่มีคอมเมนต์น่ะลูกค้าจะดูเยอะมากๆถ้ามีคนมีไลค์มาแชร์คอมเมนต์แล้วอ่ะลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนสนใจเหมือนเราเลยแสดงว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อถือนะการที่จะแชร์ในยุคนี้มันเป็นเรื่องที่ยากครับถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของให้ความรู้ของการขายสินค้าที่ตอบโจทย์จริงๆแต่ไลค์แชร์คอมเมนต์อ่ะมันไม่ใช่การันตีว่ามันจะได้ยอดขายหรือได้กำไร แล้วก็ถ้าใครสนใจเขาอาจจะสั่งซื้อ inbox เข้ามา เรื่องของราคาครับ ราคาจะถูกที่สุดเทียบกับจำนวนรับชมวิดีโอและ ข้อความส่วนร่วมเงี้ยเวลาเรายิงไปอ่ะมันจะโดนคิดจากการมองจากการคอมเมนต์จากการไลฟ์นะครับมันจะโดน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ถ้ามากสุดก็ หนึ่ง บาท สอง บาทอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวรูปแบบในการยิงยังไงอ่ะเดี๋ยวแบงค์จะมาบอกข้างหลังนะครับอันนี้แบงค์อธิบายให้คนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ต้องการที่จะยิง ad ในช่วงนี้นะครับอ่ะต่อไปครับอ่าสองในเรื่องของจำนวนการรับชมวิดีโอ เราทำวิดีโอให้ความรู้ทำวิดีโอขายเราทำวิดีโอพร้อมรูปภาพเราลองใช้วิธีจำนวนการรับชมดูครับเราทำคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วเขาสนใจจริงๆเขาอาจจะซื้อจากการรับชมนั้นเลยก็ได้ครับส่วนอันเนี้ยแบงค์แนะนำให้หนึ่งคือคุณลองไปทำวิดีโอขายทำวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของคุณแล้วคุณลองยิงจำนวนรับชมวิดีโอดูนะครับฟังก์ชันต่างๆอ่ะว่าจะยิงแบบไหนเดี๋ยวข้างหลังนะครับส่วนอันที่สามครับอันเนี้ยเป็นแบบข้อความ ช่วงสามเดือนที่แล้วเนี้ยคนยิงแบบข้อความกันเยอะมากๆเลยครับข้อความเนี่ยมันมาประมาณสักปีปีกว่าๆและถึงสองปีประมาณนี้เนาะเออแต่ก่อนไม่มีแบบข้อความนะถ้าใครยิงโฆษณาอยู่จะมีแบบส่วนร่วมอย่างเดียวแล้วก็รับชมวิดีโออย่างเดียวข้อความคืออะไรยิงเพื่อหวังผล หวังผลยังไงเช่นเอ่อต่อคลิกเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนมาบอกแบงค์ว่าต่อคลิกแพงขึ้นบางทีห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเอ่อร้อยห้าสิบ สองร้อยมันแพงขึ้นเรื่อยๆจนแบบยิงไม่ไหวเรายิงแบบข้อความไปมันไม่ใช่จะขายได้เลยนะครับแต่มันรู้ว่าคนจะเข้ามาแน่ๆสมมติแบงค์เข้าไปกดส่งข้อความปุ๊บแบงค์โดนไปละกี่บาทเข้าไปดูในตัวจัดการโฆษณาว่าเราโดนไปกี่บาทความแพงความถูกมันอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ขายของคุณรูปขายของคุณการเขียนขายของคุณอ่ะมันตอบโจทย์มากหรือเปล่าหรือคนไลค์คนแชร์เยอะหรือเปล่า ถ้าแบบยิงไปแล้วคนไม่ค่อยสนใจมันนิ่งทำให้ ad ข้อความอ่ะแพงขึ้นแต่ข้อความมันมีข้อดีของมันคือสมมติคุณยิงไปวันละห้าร้อยบาทแต่ห้าร้อยบาทเนี้ยคุณลองไปดูว่าพอคุณยิงไปแล้วคนกดตอนหนึ่งคลิกเท่าไหร่เช่นคลิกห้าสิบบาทตอนถึงคลิกคุณจะได้สิบคนเข้ามาหาคุณแน่ๆไม่สามารถการันตีได้นะว่ามันเป็นยอดขายคุณมันอยู่ที่วิธีการปิดของคุณ อ่าโอเคไหมเช่นคุณยิงวันละสองร้อยบาทคลิกนึงอ่ะหนึ่งร้อยบาทไปแล้วคุณจะได้กี่คนครับ คุณได้สองคนสองคนที่กดเข้ามาถามหรือกดเข้ามากดไลค์หรือกดเข้ามามั่วๆอันนี้คุณก็โดนนะเพราะการยิงแบบข้อความแบบมันสเกลลูกค้าให้คุณเข้ามาตามจำนวนคลิกเลยโค้ชคะหรือครูคะเขายิงแต่ข้อความได้ไหมคะยิงแต่ข้อความได้ครับบางคนยิงยิงแต่ข้อความล้วนๆเลยนะไม่ยิงอย่างอื่นเลยยิงข้อความอย่างเดียวแล้ว แรกๆก็ขายได้ครับพอสัก สามสี่ วันไปเริ่มขายไม่ได้แล้วเริ่ม ad แพงขึ้นแล้วเริ่มปิดแล้วแล้วทำใหม่เป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยครับคือ เอ่อยิงข้อความไปแล้วแพงทำใหม่ปิดทำใหม่ปิดทำใหม่อย่างเงี้ยแบงค์ไม่ได้บอกนะว่ามันไม่ดีแต่มันทำให้ ad ที่เราจะยิงแบบวางแผนยาวๆอ่ะ มันทำไม่ได้แบงค์จะมาบอกครับว่าไอ้แต่ละอันน่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนร่วมจำนวนรับชมแบบวิดีโอหรือข้อความอ่ะเราต้องยิงแบบไหน ขั้นแรกเลยครับขั้นแรกคือแบงค์แนะนำให้คุณยิงแบบส่วนร่วมไปก่อนเพื่อความน่าเชื่อถือถ้าเรามีความน่าเชื่อถือมากพอแล้วเราค่อยไปยิงแบบอื่นอย่างเช่นคุณยิงแบบส่วนร่วมไปไม่ว่าจะเป็นยิงขายไม่ว่าจะเป็นยิงให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพยิงวิดีโอคุณยิงแบบส่วนร่วมไปก่อนเพื่อให้มีคนมาไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วเราจะดูทิศทางได้ครับว่าคอนเทนต์ไหนที่มันมาตอบโจทย์จริงๆคนสนใจจริงๆแล้วเราค่อยไปทุ่มกับคอนเทนต์นั้นสมมุติผมสร้าง รูปมารูปหนึ่งเป็นรูปครีมเป็นรูปสินค้าสินค้าหนึ่งผิวผอมผมอะไรก็ได้สร้างรูปมาแล้วแล้วอยากจะยิงใช่ไหมครับเรายิงแบบส่วนร่วมไปก่อนสักหนึ่งอาทิตย์มีคนถามว่ายิงเท่าไหร่ดีคะแบงค์บอกเลยว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนมันต้องกลับไปดูว่าสินค้าเราได้กำไรเท่าไหร่การยิงต่อครั้งหนึ่งอ่ะเราหวังผลที่กำไรที่เท่าไหร่กี่ชิ้นกี่ตัวมันต้องทำแผนเลยนะการที่จะทำอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรายิงไปแล้วรอรออย่างเดียวรออย่างเดียวมันไม่ใช่เราต้องวางแผนด้วยว่าเออเรายิงแบบเนี้ย เราจะยิงเพื่ออะไรพอเรายิงแบบนี้เสร็จแล้วอ่ะเราต้องไปยิงอะไรไปยิงแบบส่วนร่วมเสร็จแล้วเราต้องไปยิงแบบข้อความไหมอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ โอเคครับพอเรายิงแบบส่วนร่วมเสร็จพอคุณยิงไปสักห้าวันถึงอาทิตย์นึงรู้แล้วว่าไอ้อันเนี้ยมีคนเข้ามาถามคนแคปเข้ามา inbox พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณลองไปยิงแบบข้อความดู เพิ่มเข้าไปนะไม่ใช่ปิดส่วนร่วมนะคุณยิงส่วนร่วมสามร้อยบาทอ่าสักห้าวันอ่ามันก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี้ยให้เราคิดในเรื่องของเออเราทำ ad ตัวเนี้ยมาเพื่อให้รูปหรือวิดีโอเนี้ยมีคนเข้ามาไลค์แชร์คอมเมนต์เพื่อเวลา ad อื่นๆอ่ะมันไปหาลูกค้าพอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยมีคนไลค์แชร์คอมเมนต์เยอะนี่แล้วมันน่าซื้อกว่าอันที่ไม่มีไลค์แชร์คอมเมนต์โอเคไหมพอเรายิงแบบส่วนร่วมเสร็จปุ๊บมันอาจจะมียอดขายเข้ามาเลยก็ได้นะหรือบางทีมันอาจจะยังไม่มียอดขายคุณต้องใจเย็นๆการทำ ad ในยุคนี้มันไม่ใช่การแบบยิงแล้วได้เลยคุณต้องยิงส่วนร่วมเสร็จคุณไปยิงแบบข้อความยิงเพิ่มเข้าไปนะสมมติคุณยิงไปสามร้อยแล้วคุณยังยิงแบบข้อความในโพสต์นั้นแหละโพสต์เดียวโพสต์เดียวกันเลยอีกสามร้อยบาท แล้วคุณลองดูว่ามีคนทักคุณเข้ามาไหมถ้ามีคนทักคุณเข้ามาคุณลองใช้ skill การขายในการปิดแล้ว ad มันอาจจะถูกกว่าถ้าคุณไปยิงแบบข้อความอย่างเดียวการยิงแบบส่วนร่วมทำให้คนเชื่อถือไลค์แชร์คอมเมนต์ก็อาจจะมียอดขายส่วนการยิงแบบข้อความเพิ่มเข้าไปทำให้ คนกดไลค์เข้ามาหนึ่งคือไลค์นั้นถูกสองคือ เวลาคนกดเข้ามาจะคนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่คุณยิงแบบข้อความอย่างเดียวคือเป็นวิธีที่หนึ่งสองครับคุณทำเกี่ยวกับวิดีโอเลยวิดีโอแบ่งออกเป็นสองแบบคือวิดีโอให้ความรู้กับวิดีโอขายล้วนๆวิดีโอขายก็คือสินค้าของคุณอ่ะคุณอาจจะรีวิวในการทำวิดีโอขายแล้วคุณยิงแบบจำนวนการรับชมวิดีโอก่อนหรืออันนึงคือคุณไปทำ Photogrid โหลดแอป Photogrid ขึ้นมาแล้วคุณก็ทำวิดีโอพร้อมรูปภาพคุณยิงแบบจำนวนการรับชมวิดีโอเข้าไปก่อนทำให้คนมาเห็นเยอะๆถ้าคนสนใจคนจะมาคอมเมนต์เหมือนกัน พอคนเห็นเยอะๆเสร็จแล้วปุ๊บคุณค่อยไปยิงแบบข้อความเหมือนเดิมหนึ่งคือราคาจะถูกลงสองคือมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเวลาคนทักเข้ามาเคยไหมครับทักเข้ามามั่วๆคือกดไลค์มั่วๆรั รัวๆเลย หรือทักเข้ามาแบบกดรัวๆหรือว่าถามอะไรก็ไม่รู้ แสดงว่าลูกค้าไม่มีประสิทธิภาพ มันเกิดมาจากเรายิงโดยไม่วางแผน ส่วนสุดท้ายครับ ถ้าเรายิงแบบส่วนร่วมแล้ว ยิงหลายๆโพสต์แล้ว มีกดกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วแหละที่จะแบบเราจะ up scale ยอด คุณยิงแบบข้อความรัวกันเลยก็ได้ครับ ข้อความข้อความข้อความ แต่ข้อความที่คุณจะยิงตรงนั้นอ่ะ มันต้องเป็นในเรื่องของไลค์แชร์คอมเมนต์ที่เยอะก่อน แล้วคุณยิงปิดหัวข้อความข้อความข้อความเลย อันเนี้ยสเกลยอดอ่ะมันจะขึ้นมา ในคลิปนี้แบงก์ก็ในเรื่องของการยิงแบบมีส่วนร่วมในการจำนวนในการยิงแบบจำนวนรับชมวิดีโอ แล้วก็ยิงแบบข้อความ โอเคเนาะเป็นเบื้องต้นดีกว่าเป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่ยิงโฆษณาอยู่ตอนนี้ หรือคนที่เอ่อยังไม่เคยยิงโฆษณาเลยเนี่ยอยากให้ออกมาให้ความรู้ เดี๋ยวแบงค์จะค่อยๆปูให้ฟังว่าเอ้ยแต่ละฟังก์ชันน่ะมันทำยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจที่จะเรียนขั้น advance สามารถสมัครเข้ามาในคอร์สแบงค์ได้ อันนี้แบงค์ไม่ปิดกั้นอะไร ทั้งหมดนี้ก็คือ หนึ่ง คือส่วนร่วม สอง คือจำนวนรับชมวิดีโอ สาม คือข้อความ คุณลองไปใช้แค่นี้ก่อน สิ่งสำคัญน่ะไม่ใช่การยิง ad สิ่งสำคัญคือมันการทำคอนเทนต์ขาย การทำรูปขาย การเขียนขาย แล้วก็การปิดการขายไอการทำโฆษณาเป็นการที่ทำให้คนเห็นผลงานเรามากขึ้นนั่นเองครับ แบงค์บอกเลยว่าแบงค์จะไม่ได้โฟกัสการยิงโฆษณาเยอะ แบงค์โฟกัสในการทำรูป ในการทำวิดีโอ ในการเขียนเยอะมากๆ แล้วค่อยใช้เครื่องมือที่แบงค์สอนวันนี้ ใส่เข้าไปอ้อในเรื่องของเงินตัวเงินจะบอกงี้ คุณสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้ สองร้อย สามร้อย บาทขึ้นไป มันอยู่ที่ว่ากำลังของคุณ ถ้าคุณใส่น้อย คุณก็ต้องใช้ระยะเวลาในการ test นานหน่อย สองสามร้อย ใช้อาจจะ ห้า วันถึงอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าคุณใส่ ห้าร้อย พันหนึ่ง คุณจะ test ได้ สอง วันถึง สาม วันเลย แล้วคุณจะเห็นผล แบงค์ไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณต้องลงเท่าไหร่ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ แบงค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ ฝากแชร์ให้พี่น้องที่ทำเกี่ยวกับขายของออนไลน์ด้วยนะครับ ใครอยากรู้เรื่องของเอ่อการทำออนไลน์ตรงไหน คอมเมนต์แบงค์มาใต้คลิปได้ครับ ถ้าสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันนะครับ